ลองดูตัวนี้นะครับ ค่า Pm สองจุดห้า แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดไอตัว Air Tamer ตัวไอ Personal air purifier ให้ดูว่ามันมันจะช่วยลดได้ขนาดไหน นี่นะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Air Tamer ไว้ด้านหลังนะครับ ตัว Air Tamer นี่มันจะปล่อยตัวไอ้ negative ion นะครับ เพื่อที่จะจับไปตัวอนุภาคขนาดเล็ก ลองดูว่า Air Tamer เนี่ยมันช่วยลดค่า Pm สองจุดห้า ได้ รวดเร็วขนาดนี้เลยนะฮะ ดูนะครับ จากเมื่อกี้ แปดสิบ ลงมาเหลือ ห้าสิบ กว่า สี่สิบ กว่า ถ้าเราห้อยอยู่ที่คอก็มันก็คงจะช่วย ช่วยปรับคุณภาพอากาศรอบๆรอบๆที่เราหายใจได้ดีขึ้น นะครับ ก็เป็นความเชื่ออย่างนั้น